เอาวันนี้ที่เป็นหน้าที่ปู่ขุนวังที่ให้โชคให้ชัยพ่อพี่น้องป้องไป
อ่า ก็คือ แปวอยู่พุ่นกับส่วนหนึ่งแต่ว่า ปูได้มาก่อนอีกกับส่วนหนึ่งอยู่
เอาได้มาก่อนนี่ได้มาใส่ปู
เลขแต่ว่า ได้มา ความฝันเลขอันนี้ความฝันเด้อ
โอ้แต่ว่า คันที่ว่าไปแล้วเลขความฝันปูนี่บ่ธรรมดา
เออเลขความฝันตัวนี้
ความฝันของปู่คิว
เออ
ค่อนข้างสิมั่นใจหลายเติบอยู่ตัวนี้วันเถาะ
ครับผม ให้ให้ นั่นให้ดี
มัน มันมีผู้ชายความฝันความฝันในความฝันมันมีผู้ชายผู้หนึ่งมานางเฮี้ยง
ครับ
มานางเฮี้ยงคนที่ประมาณอายุประมาณห้าสิบ
ห้าสิบปี
ห้าสิบหรือว่าห้าสิบเอ็ดนี่ละคนที่ประมาณนั้น
นั่งเฮี้ยงคาง
นั่งเฮี้ยงข้างแล้วก็เลย ก็เลยว่าเว้าขึ้นค่ำค่ำหนึ่งเพิ่นเว้าขึ้นพูนพูนพูนเบิ้งดูว่าซั่นเราซี่มือไปเบิ้งดูเบิ้งหยังก็เลี้ยวเบิ้ง
ครับ
อยู่ไสบอกเบิ้งหยังพูนแม่ว่าซั่นออกแสงแตกภาคภาคอยู่
ครับ
ผมก็เลยเลี้ยวไปเบิ้ง
ครับ
เลี้ยวไปเบิ้งเป็นเลขห้า
โอ
เลข้ห้าออกแสงยางแบบรุนแรงเลย
เลขห้าเนี่ย
นี่ละเลขห้าเลขห้าออกแสงยาง บ่เคยเห็นมาก่อน
เหลี่ยมมากๆเลยบ่ปู
แตกออกเป็นไฟดอกไม้ไฟแตกภาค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 
โอ้ดอกไม้สวรรค์ของแท้ตัวนี่
นี่ละคือคือ
เลขห้าเนี่ย
คือเพิ่นออกแสงก็เลยว่ามีความมั่นใจ เลขห้าวันเถอะ
ครับ ครับผม
มีความฝันอันแต่ว่าลงคลิปแหม่มแหม่มเพิ่นไปแล้วเด้ตัวนี้วันเถอะลงไปแล้วเพิ่นมา
ครับผม ครับ
บัดนี้ก็ ก็ได้เลขห้าตัวเดียวก็เลยพากันเว้ากันว่าเลขห้าตัวเดียวมันเดียวตัวใดมาประกบได้ตัวเดียวบอกให้เบิ่งตัวเดียว
ครับ
ก็คนที่นั่งอยู่หันเด้สิตีเพิ่นเอาเป็นอันใดก็ได้คนที่เพิ่นบอกว่าซั่น
ครับ
คนที่เพิ่นบอกหั่นน่ะเฮาสิตีเอาเป็นตัวใด เลขสามตัวก็ได้เลขสองตัวก็ได้ตีเอาเพิ่นว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเอามือนิ้วหนึ่งสี่พูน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 จังซี่แหม
อืม
ก็เลยว่า มันสิเป็นห้า หนึ่งห้าบ่หรือแม่นห้าห้าหนึ่งซะเด้ในในในใจแต่ว่าเฮา
โอ้มันสิเกิดเกิดในใจว่ามันสิหาม
เออก็ก็บ่ได้ตีก็บ่ได้ลงไปสามตัวลงให้เพิ่นลงให้เพิ่นไปห้าห้า
ครับ
ขั้นเดียวห้าห้าบาทนี่ก็ ก็เลยมาทบทวนเบิ่งในจิตก็ขอมาทบทวนมือรุ่นมากพุ่นละมาทบทวนเบิ่งใหม่
ครับ มาวิเคราะห์ใหม่มันเถอะ
มาวิเคราะห์ใหม่ เลขห้าห้านี่ มันเคย มันเคยมาอยู่แต่ว่ามันจับมันจับมันจับสามตัวมันมาสามตัว
ครับ ครับ
มันมาสามตัวห้าห้ามันเคยมาสามตัวอยู่
ครับ
มันมางวดนั้นห้าห้าสองหรือว่าสองห้าห้าเนาะ
ครับ
มันมางวดนั้น แต่ว่าเพิ่นมานั่งเฮี้ยงบาดนี้ ผมก็เลยสิตีเอาผมเป็นเป็นผู้ผู้ออกนำ
ครับ
ในในในตัวเลขจำนวนเลขเพิ่นนางเฮี้ยงก็เลยตีเอา ห้าสองตัว
อืม
ตีเอาห้าสองตัว ก็เลยตีเอาห้าสองตัวก็เลยห้าห้าสอง
ห้าห้าสอง
แม่น ห้าห้าสอง เพราะว่าเพิ่นมานั่งเฮี้ยงเลยเพิ่นสี่บอกสิห้าห้าสองหรือว่าห้าห้าหนึ่งนี่ละอยู่อยู่อยู่ในแต้มขึ้นแต้มลงแต้มนั่นละ
อืม ครับ หาสองหรือหาหนึ่งนี่ละที่
กะ แมนคันเรียกสองตัวก็ห้าห้าห้าหรือว่าห้าสองห้าหนึ่งนี่ละ
ครับ ครับ
อยู่อยู่อยู่ในจำนวนนี้
ครับ
ก็ได้เท่านั้นละบ่บ่บ่แม่นเลขที่ไปนั่งเอาดอกเลข
โอ้อันนี้คือเลขฝันเลขฝัน
เลขฝัน
อันนี้เลขฝัน
เลขเลขได้ต้องงวดวันเถาะ
นี่เลขฝัน แมน งวดที่แล้วมา งวดที่แล้วมาหันฝันเห็นตาปะขาวคือว่าเนาะเห็นตาปะขาวกับ
ครับ
กล้ากล้าเด่นเลย
ครับ
ตาปะขาวคือแปดมันบ่
ครับ
เด่นให้เลยเลขแปดนี่ขีดวงกลมไว้เลยตาปะขาวนี่คือแปด
ครับ
เงื่อนสองหลังเงื่อนสองหลังแต่ว่ามุ่งใบจากจากกตีเป็นเจ็ด
ครับ
แต่ว่าเงื่อนสองหลังมาบังมาบังกันเลยเตียวแปดสองเจ็ด
ครับ
บาทนี่ก็ มานอนกลางคืนมาฝัน
ครับ
มาฝันอีก ฝันว่ามีคนมายืนขี่ใส่รถ
อืม
ยืนขี่ใส่รถผมหั่นละ
ครับ
ผมก็เลยมาตี ผมมาตีไม่ผมมาเอาไม่
ครับ
แปดห้าเจ็ด พิษแต้มเดียวเลขสามตัว
อื ม
นี่คือคือทีทีมันออกแปดหกเจ็ดมันบ่
ครับผม
มามาซื้อโอ้เบิดเงินหลายบาทเติบซื้อซื้อแปดห้าเจ็ด
ครับ ครับ
มันมันมันไปออกแปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ดแต้มเดียวเนาะโอ้ยน่าเสียดาย
แมน เออเสียดายอยู่
<laughs>
แต่ว่างวดนี้ให้ให้ขึ้นแต้มลงแต้มไปเด้อ
ครับครับ
เออ ให้ขึ้นแต้มสองหนึ่งนี่ละ
ครับ
อืมป่ายมันถ่ายมัน
ครับ
บาทนี้มาถึงเรื่องที่ว่าสิไปเอาอยู่แม่น้ำโขงพูน
ครับ
ไปเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ไปนั่งน้ำดอกมูปูใส่หน่อยเพิ่นเพิ่นเอาแล้วเพิ่นก็แล้วเนาะ
ครับผม
ก็ก็ไป เพิ่นก็ไปน้ำอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปนั่งเอาน้ำดอก
ครับ
ไปผู้เดียว มันเป็นศาล ศาลเจ้าอยู่อยู่ข้างวัด คือองค์องค์นั่นเพิ่นเพิ่นปั้นไว้เป็นรูปปั้นที่ว่าสมบูรณ์
ครับ
เป็นรูปปั้นที่
ปั่นบ่แล้วบ่บ่ฮู้จังได
แมนเป็นที่ น่า น่าสงสารเวทนาอยู่รูปปั้น
อื ม
จอยหวยโซ่โซ่ที่แบบใดบอกว่าถือดอกรูปปั้นน่าสงสารอยู่
ครับ
ก็เลยโอ้น่าสงสารน่านี่คนมารอหลอมเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขึ้นไม่แท้ ให้สมบูรณ์ก็นี่ก็เลยในจิตใจว่าอยู่
ครับ
ก็เลยอธิษฐานในจิตกับของว่าปู่เอ้ย ให้ลูกหลาน ได้โชค ถือรางวัล เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว ได้สมมาพระควรลูกหลานสิมาหล่อหลอมให้ใหม่ สิมาเฮ็ดให้สมบูรณ์แบบ
อืม ครับ
แบบแบบนี้คือเดี๋ยวนี้ปูนี่พิการอยู่เด้
ครับ
พิการหลายหม่อง หลายส่วง อธิษฐานในจิตกับของ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอ้าวมึง ขันมึงอยากได้กูก็สิให้มึงว่าซั่นเราบอกเนาะ
ครับ
มาตัวนั้นมึงขี่เมื่อเด้อ มึงขี่เมื่อมาตัวนั้นเลี้ยวเบิ่งเป็นมาปูนเป็นมาปูน บัดเราบอกว่าให้ขี่มามาปูนตัวนั้นเราไปเคลื่อนไหวได้เป็นมาอีหลีบัดนี่
ครับครับ
ขึ้นขี่เอา กูนาคตัวนึงกูจะขึ้นขี่นาคดอกกูจะเขี่ยวนาคมึงเขี่ยวมา
อืม
จักสิขี่ไปใส่ละแต่ว่าเราบอกให้ขึ้นขี่เอามาขี่เอาเมื่อ
อืม
แต่ว่านาคกันกูจะเป็นผู้ขี่
ครับ
บาดนี้ก็ เราบ่ได้ให้เป็นโตแต่ว่ามาตีเอามาตีปัญหาของเราหันละ
ครับ
ก็เลยว่ามานี่ก็เป็นหา ให้ ให้ปูเป็นคนไปขึ้นขี่ ขี่ก็เป็นหาหาทับหามันก็หาอยู่แล้วมันก็หาขันบ่ลงมาสิบเป็นบ่
อืม ครับ
นั่นล่ะขันบ่ขึ้นไปสิบ หาทับหาก็ได้หาขึ้น
แต่ว่าปูขี้หน้ากันวะ
ปูเฒ่าหันเพิ่นขี่นาค ก็เลยตีเป็น ปูหันก็เลยตีเพิ่นเป็น
เก้า
เป็นเป็นเก้านาคเป็นเจ็ด
ครับ โอ
ก็เลย
้
เอาห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แมนโยหันได้ห้าเก้าเจ็ด
เนาะ อืม
นั่นละตีก็ก็ก็ตีเอาตามที่ ปัญหาที่เพิ่นให้หั่นละ
ครับผม
เพิ่นบ่ได้เขียนเป็นโตให้เฮา นี่คือคือมองนี่
ครับ
ครับ ก็ คือคือที่ได้มานี่เพิ่นเพิ่นว่าให้เป็นตัวเพิ่นกะเว้าตามปัญหาที่เพิ่นให้มาให้เฮามาวิเคราะห์เบิ่งนี่ล่ะเนาะ
แมนแมนเพิ่นบ่ให้เป็นโตอันอันนี้ก็คือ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 ให้แนวทางไปว่าปัญหาเพิ่นมาแบบนั้นบางครั้งผู้ได้รับฟังแล้วรู้แล้วอาจสิตีไปว่าคือปูก็เป็นก็เป็นได้
ครับ
อาจสิตีไปมามันเป็นหยัง บาดนี้ปูขึ้นไปชี้ นาคมัน มันเป็นอะไร
อืม
อันนี้ก็ให้แนวทางไปเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เพื่อไปตีไปคนละรูปแบบแต่ว่าตามที่ปูตีได้ก็คือมาแบบนี้
อืม
คันเซียวคันเซียวเลขสองตัวกับ กับมันกับตัวเดียวกันกับโย เลขฝัน
ครับ
ห้าห้าก็ได้เนาะ
ครับ
ห้าห้าก็ได้หรือว่าเก้าห้าเจ็ดห้า
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ละอยู่นี่ครับเด้อ
ครับ
เอออยู่อยู่นี่ละเลขสองตัวมันตีได้ไปซ้ำนั่น
เก้าห้า
นั่นละ
เจ็ดห้า
อาม่าตีเป็นหยังล่ะปู่
เก้าเจ็ด
มามานี่ตีเป็นหาตามที่ปูเคยเคยเคยตีตีเป็นหางวดนั่นปูไปเอากับปูไส้น้อยไปเอา
อืม
ไปทางข้างเฮ็ดหอเฮ็ดห้องให้เพิ่นให้เพิ่นเที่ยว เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดทางแล้วล้อมขี่มาเบิ่งดูไส้น้อยกับปู่ขุนวังน่ะว่าซั่น
ครับ
นั่นมาสองโตว่าซั่นขึ้นขี่ขี่แล้วจะลงเด้อว่าซั่น
ครับ
มันออกสองห้าห้า
โอ้
มาสองโตให้ขึ้นขี่ขี่แล้วจะลง
มา อืม
มันก็เลยออกสองห้าห้า มาสองโต
โอ้ก็ก็เลยยึดติดว่ามานี่ต้องเป็นหาคือเก่า
แม่นแน่นอนครับ
ครับ
ออกแสงพร้อมโตเลขห้าหันในฝันเนี่ย
อืม ครับ หามาแล้วเหรอตี
ห้านี่เด่น
มา
เด่นเด่นเลยเด่นหา
เนี่ยน่ะแล้วไปถือใจแล้วแล้วไปขันว่ามา
หาประกบเอา
ครับผม
<laughs> เออหาตัวประกบเอาเด่นมามักตัวใดเอามาใส่หาเด้อเปิดเปิดตำราเบิ่งว่าหานี่มันคู่กับตัวใดได้แน่
ครับ อืม ครับผม ครับผม
อืม แต่ว่าก็ได้ซ้ำนี่ละ
ครับผม
เออ
อ่าถือว่าชัดเจนมาก
ก็เออกับ ขันปูคนบ้างว่าหั่งให้ความสัดเจนเลยเด้แจ้งใสรถขาวสะอาดรวดให้ว่าอ้อมค้อมอ้อม
ๆอ่า ครับ อืม
เป็นไปสั้น
ขันมันแมนไงมันแมนรถเนาะ
เออขันแมนกับแมนคือคืองวดว่างหันกับพิษแต้มเดียวก็เสียใจอยู่เสียใจอย่างแรง
ครับ อืม ครับ
คนเสียเงินนำบ่เป็นหน่อยเด้ว่างั้น
เออ
อืม แปดห้าเจ็ด
ครับ
บ่เป็นหน่อยเสียเงินนำ
ขันแม่นขันแม่นลดลงมาอีกแต้มหนึงกับแม่นถือเข้าแล้ว
เออแม่นอยู่
อันนี้มันผันไปขึ้นใส่เขาซะ
มันเออมันไปขึ้น โอ้ยให้ด่าไปทั่วที่แล้วหกมันมาแต่สายว่าไปทั่วแล้ว
อ่า อ่า <laughs>
ว่าเกี่ยวหกจะโตจะเกี่ยวสะดอก
อืม อืม
อืม
อืม อ่ะ สองสันตัวนะปูนะ
ครับครับ
ครับผม
อืม
อ่า วันนี้ก็จะรบกวนปูซ้ำนี่แหล้วมันคำมืดเปิดตาแล้วปู
ครับสิไปใส่ต่อเนาะบาด
บ่ไปกลับบ้านเลยปูปะนี่
ครับครับเอา
ครับผมมามานี่เป็นหมองสุดท้ายแล้วกันสิครับแล้วครับ
เออ
ครับเอาขอบคุณปูได้หลายครับผมขอบคุณหลายๆ
เอา ครับครับครับ
ขอบคุณปูหลายๆ
ครับ
ครับ
ครับครับครับ
ครับ
กับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งชมกันนะครับ ส่วนตัวเลขปู่ขุนวังนะครับเพิ่นก็ฝันได้ ครับพี่น้องมีประกาศจดไว้เด้อครับเด้อมีห้าห้าสอง ห้าห้าหนึ่งครับ แล้วก็ห้าห้า ห้าหนึ่งห้าสอง แล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด กับ แล้วเก้าห้า เจ็ดห้า แล้วก็เก้าเจ็ดครับพี่น้อง ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆในต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อ ขอให้ลำลำรวยๆทั่วทุกท่านทุกคน ตัวหน้าตัวตาเด้อพี่น้องเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง หลายๆกันทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ